สวัสดีครับทุกคน ผม Mr.Mil Lube คนเดิม เพิ่มเติมคือ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัย และมีคำถามเข้ามาเยอะมาก นั่นคือเรื่องของสารเติมแต่งในน้ำมันเครื่องนั่นเองครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นโฆษณาตามปั๊มหรือร้านอะไหล่ต่างๆ ว่าสารเติมแต่งตัวนั้นดี ตัวนี้เด็ด แล้วตกลงมันจำเป็นจริงไหม ควรใช้แบบไหน วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้กระจ่างแบบหมดเปลือกครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกัน อย่าลืมกด subscribe ช่องน้ำมันเครื่อง มิลลูบ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ผู้ผลิตเขาก็โฆษณาว่ามีสารนู่นนี่นั่นผสมมาอย่างดีอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงมีสารเติมแต่งแยกขายเอามาอีก ตกลงเราโดนหลอกให้เสียเงินเพิ่มหรือเปล่า หรือมันมีประโยชน์จริง ๆ กันแน่ วันนี้ผมจะมาเคลียร์ให้ชัด ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า สารเติมแต่งที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ สารเติมแต่งหรือ additive คือสารเคมีที่ถูกใส่เข้าไปในน้ำมันเครื่อง เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติบางอย่างของน้ำมันเครื่องให้ดีขึ้น หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นครับ แล้วน้ำมันเครื่องมันมีอะไรผสมมาอยู่แล้วบ้างล่ะ ปกติแล้วน้ำมันเครื่องที่เราใช้กันเนี่ยหลักๆ จะประกอบด้วย น้ำมันพื้นฐาน base oil กับสารเติมแต่งพื้นฐาน essential additives ครับ สารเติมแต่งพื้นฐานพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่า น้ำมันเครื่องนั้นๆ มีคุณสมบัติพื้นฐานในการปกป้องเครื่องยนต์ได้ตามมาตรฐาน เช่น สารลดแรงเสียดทาน สารทำความสะอาด สารป้องกันการเกิดออกซิเดชันและอื่นๆ อีกเพียบครับ แล้วทำไมต้องเติมเพิ่มอีก ตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นสำคัญครับ แม้น้ำมันเครื่องจะมีสารเติมแต่งพื้นฐานมาแล้ว แต่ในบางสถานการณ์ การใช้งานที่หนักหน่วง หรือการที่เราต้องการประสิทธิภาพที่เหนือกว่ามาตรฐาน สารเติมแต่งที่ขายแยกเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทตรงนี้แหละครับคำถามยอดฮิต สารเติมแต่งจำเป็นไหม คำตอบคือ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการใช้งานครับ รถใหม่ป้ายแดง น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นรถใหม่ๆ ออกจากศูนย์ น้ำมันเครื่องที่ใส่มาก็เป็นเกรดดีๆ อยู่แล้ว หรือถ้าเราเลือกใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้ว สารเติมแต่งเพิ่มเติมอาจจะไม่จำเป็นมากนักครับ เพราะน้ำมันเครื่องพวกนี้ถูกออกแบบมาให้มีสารเติมแต่งพื้นฐานที่ครบครัน และเพียงพอต่อการใช้งานปกติอยู่แล้วครับ รถเก่าวิ่งมาเยอะ เครื่องหลวมหรือใช้งานหนัก ตรงนี้แหละครับที่สารเติมแต่งเริ่มมีความสำคัญ หนึ่ง. รถเก่าเครื่องยนต์เริ่มหลวม สารเติมแต่งบางชนิด เช่น สารเพิ่มความหนืด viscosity improver หรือสารเคลือบเครื่องยนต์ engine treatment อาจช่วยลดการสึกหรอ ลดควันขาว หรือลดการกินน้ำมันเครื่องได้บ้าง สอง. ใช้งานหนัก ขับลุย ออฟโรด ลากของหนัก การขับขี่แบบนี้ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น ความร้อนสูงขึ้น สารเติมแต่งบางตัว เช่น สารลดแรงเสียดทานขั้นสูง friction modifier หรือสารเพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่น lubricity enhancer อาจช่วยลดความร้อน ลดการสึกหรอ และช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้ราบรื่นขึ้น สาม. ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์สำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะสูงสุด เช่น รถแต่ง รถแข่ง หรือคนที่ต้องการให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สารเติมแต่งบางประเภทก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ สรุปคือ ถ้าคุณขับรถปกติทั่วไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ ใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพดีอยู่แล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องเติมสารเติมแต่งเพิ่มครับ แต่ถ้าคุณมีปัญหาตามที่ผมยกตัวอย่าง หรืออยากลองเพิ่มประสิทธิภาพ สารเติมแต่งก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจครับ เอาละครับ เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะลองใช้สารเติมแต่ง แล้วมันมีกี่แบบ ควรเลือกใช้แบบไหน ผมจะแบ่งประเภทหลักๆ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ หนึ่ง. สารลดแรงเสียดทาน friction reducers หรือ friction modifiers หน้าที่ลดการเสียดสีระหว่างชิ้นส่วนโลหะในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบขึ้น ลดความร้อน และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้บ้าง เหมาะกับรถที่ต้องการความลื่นไหล ต้องการประหยัดน้ำมัน หรือรถที่ใช้งานหนัก และต้องการลดความร้อน ตัวอย่างสารโมลิบดีนัมไดซัลไฟด์สารประกอบโบรอน สารเซรามิก สอง. สารทำความสะอาดและขจัดคราบ detergents and dispersants หน้าที่ทำความสะอาดคราบเขม่าตะกอนและคราบวานิชที่เกาะอยู่ภายในเครื่องยนต์ และช่วยให้น้ำมันเครื่องคงความสะอาดได้นานขึ้น เหมาะกับรถเก่าที่อาจมีคราบสะสมเยอะ รถที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะครับ ข้อควรระวัง สารทำความสะอาดที่เข้มข้นมากเกินไป อาจไปชะล้างสารเคลือบผิวบางชนิดออกไปได้ ควรใช้ตามคำแนะนำ สาม. สารเพิ่มความหนืด viscosity index improvers หรือ seal swellers หน้าที่ช่วยให้น้ำมันเครื่องคงความหนืดได้ดีขึ้นที่อุณหภูมิสูงๆ และช่วยฟื้นฟูสภาพซีลยางที่เริ่มเสื่อมสภาพทำให้ลดการรั่วซึมของน้ำมันเครื่อง เหมาะกับรถเก่าที่มีปัญหาซีลรั่วซึม หรือมีอาการกินน้ำมันเครื่อง สี่. สารป้องกันการเกิดออกซิเดชัน antioxidants หน้าที่ชะลอการเสื่อมสภาพของน้ำมันเครื่อง จากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดจากความร้อนทำให้ยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่อง ส่วนใหญ่จะมีอยู่ในน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว สารเติมแต่งที่ขายแยก มักจะเน้นที่การเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้นไปอีก ห้า. สารเคลือบเครื่องยนต์ Engine Treatment หน้าที่สร้างฟิล์มบางๆ เคลือบผิวโลหะภายในเครื่องยนต์ เพื่อลดการสึกหรอ ปกป้องเครื่องยนต์เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ในตอนเช้า cold start เหมาะกับรถที่ต้องการการปกป้องสูงสุด หรือรถที่ต้องการลดเสียงดังของเครื่องยนต์ แล้วจะเลือกแบบไหนดีล่ะ ดูปัญหาของรถเราเป็นหลัก รถคุณมีปัญหาอะไร กินน้ำมันเครื่อง เสียงดัง หรือต้องการเพิ่มความแรง เลือกสารเติมแต่งที่ตอบโจทย์ปัญหานั้นๆ สอง. เลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ ควรเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ มีรีวิวที่ดี และที่สำคัญ อ่านคำแนะนำการใช้งานให้ละเอียดครับ สาม. ไม่ควรเติมพร้อมกันหลายชนิด บางทีสารเติมแต่งบางชนิดอาจทำปฏิกิริยากันเอง หรือทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องลดลงได้ หากไม่แน่ใจควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ ใช่ว่าสารเติมแต่งจะดีไปซะหมดนะครับ มีข้อควรระวังที่เราต้องรู้ไว้ด้วย อ่านคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ห้ามเด็ดขาดที่จะเติมเกินปริมาณที่กำหนด หรือผสมกับน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ระบุไว้ เพราะอาจเกิดผลเสียต่อเครื่องยนต์ได้ เลือกให้ถูกประเภท สารเติมแต่งบางชนิดออกแบบมาสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้น ไม่ควรนำไปใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล หรือกลับกัน สารเติมแต่งไม่ใช่ยารักษาโรค ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาหนักๆ เช่น ลูกสูบติด แหวนหลวมมาก สารเติมแต่งไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ มันเป็นแค่ตัวช่วยเสริมเท่านั้น ระวังของปลอม สารเติมแต่งก็มีของปลอมนะครับ เลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ตลอด อย่างที่บอกครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนัก หรือรถอยู่ในสภาพดี การใช้สารเติมแต่งตลอดเวลาก็อาจจะไม่จำเป็น และเปลืองเงินโดยใช่เหตุ สรุป สารเติมแต่งคือตัวช่วยเสริม ไม่ใช่ยาวิเศษ โดยรวมแล้ว สารเติมแต่งในน้ำมันเครื่องเป็นเหมือนตัวช่วยเสริมประสิทธิภาพ ที่สามารถยกระดับการทำงานของเครื่องยนต์ได้จริง แต่ก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ทุกปัญหาได้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลรักษารถตามระยะเวลาที่กำหนด ใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพเหมาะสมกับรถ และเลือกใช้สารเติมแต่งที่ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแท้จริง หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับข้อมูลเรื่องสารเติมแต่งในน้ำมันเครื่องกันไปแบบเต็มอิ่มนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมรีวิวสารเติมแต่งตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ